ว่าจะไปล้างรถก็ไม่ล้างนะท่านผู้ชม เหยียบขี้อีกอ้าว แต่ว่าหัวคำคูณมันมัน
ดีใจ
รถเก่าเด้งามบ่รถใหม่
งาม
รถเก่าบ่งามบ่
ต่อ
อ่า น้องนิต้าก็ดีใจนะท่านผู้ชม ดีใจมากที่ได้รถใหม่เพราะว่าผมอานิต้าบ่ฮู้ นิต้านี้คือเขาบ่ฮู้นะท่านผู้ชม บ่ฮู้ว่าผมซื้อรถใหม่ สวัสดีครับผมแบก ผมแบก อ่ะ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  ก็รถใหม่ไงท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกคือคือตอนนี้ผมก็กลับมาฮอดบ้านแล้วนะ นิต้าตื่นนอนมา ง่วงบ่ ฮะ เป็นจะได้รถใหม่นั่งนิ่มบ่ม่วนบ่ ดีใจบ่ได้รถใหม่ เอาบ่ที่ไหน
ดีใจ
รถเก่าเด้งามบ่รถใหม่
งาม
รถเก่าบ่งามบ่
ต่อ
อ่า น้องนิต้าก็ดีใจนะท่านผู้ชม ดีใจมากที่ได้รถใหม่เพราะว่าผมอานิต้าบ่ฮู้ นิต้านี้คือเขาบ่ฮู้นะท่านผู้ชม บ่ฮู้ว่าผมซื้อรถใหม่เขาก็งงเฮ้ยใครมาวะ เพราะว่าผมมาฮอดบ้านก็ประมาณตีสองตีสามนิต้าตื่นมาก็เอ้ารถใคร
เคยเห็นรถใหม่อยู่ใน iPad เก่า
โอ้เบิ่งในคลิปเลย ไว้แต่แล้วนิต้าเห็นแล้วนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็จะอ่าไปล้างรถนะท่านผู้ชมอืมเพราะว่ามันเปื้อนไงเมื่อวานนี้ผมขี่มาแล้วก็มันเปื้อนเห่อรถใหม่แน่ <laughs> เห่อรถใหม่แน่ก็เลยแบบเออจะเป็นต้องไปล้างไปล้างรถนะท่านผู้ชม หลังจากล้างรถแล้วผมก็จะอ่าให้ป้าเนาะให้ป้ามาหับมาหับรถ มันต้องมีการสูตรแล้วก็แต่งขันห้านะท่านผู้ชมอืม เวลาเฮาสิซื้อรถใหม่นะมันต้องมีการสูตรแต่งขันหาอันนี้ข่อยก็เลยให้ผู้ใหญ่
พอบิ๊กไปหลังไปหลัง
ให้ป้า ให้ป้ามานั่งก่อนมาเจิมให้ป้าก็เปรียบเหมือนแม่ของให้แล้วเพราะว่า เราเป็นคนเลี้ยงเรามาทุกอย่างนะท่านผู้ชมผมก็เลยนับถือเราเหมือนแม่ผมเพราะว่าผมไม่มีแม่ไง ผมก็เลยจะให้ป้ามานั่งมานั่งก่อนโมมานั่งเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ให้เราแบบ รับรถใหม่ให้ผมเลยนะท่านผู้ชมอืมตอนนี้ก็กำลังออกไปเดินทางล้างรถกับนิต้าจะช่วยนั่งก่อนเมื่อกี้นี่
ไปหลังอยู่บนเบย่าหลังเนอะหลังหลังอยู่บนเบย่าหลังฮะมันบ่เปื่อน
โอ้ เอามันจะออกแบบป่ะวะ โอ้ยผมกลัวว่ามันจะออกไม่ได้นะผู้ชม ล้างรถ ผมไม่รู้นะว่ามันจะออกได้หรือบ่เออเพราะว่าเขาผมลืมเอาเอกสารมา ลืมเอาเอกสารมาทีนี้ลืมเอาเอกสารมา ผมไม่รู้ว่ามันจะออกได้ไหม ลืมเอาเอกสารมาเอ้ยเอกสารออกบ้านนะท่านผู้ชมเพราะว่าโควิด มันต้องมีเอกสารก่อนออกบ้าน แต่ตอนนี้ผมลืมเอาเอกสารมาผมไม่รู้ว่ามันจะออกได้หรือบ่ เอ้ยลืมนะ ท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็กลับมาฮอดเฮือนแล้วนะเพราะว่าไปล้างรถเมื่อกี้นี้อ่า
ห่านปิด
ห้านปิด เจ้าก็เลยที่ล้างเองมันบ่ นิต้ากับผมก็เลยจะล้างเองนะผู้ชมล้างเองเพราะว่ามันเปื้อนไงโอ้รถใหม่ก็แบบจังซี่แหละ รถเปื้อนในหนึ่งก็จะล้างอืม หลังจากล้างรถแล้วก็จะทำการอ่ารับขวัญรถนะท่านผู้ชมกำลังโทรหาป้ามา
เจ้าขี่รถ เจ้าขี่มาแล้ว
อันนี้ต้องแต่งคัน
อ้าวสี่ โอ้ก็แล้วว่าคนขาม
คันหา ผมมาแต่งคันโดยเฉพาะนะนี่ท่านผู้ชม เห็นไหม
สี่
อุปกรณ์การรับรับลูก คันหา เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนอ่าเข้ารถเลยนะท่านผู้ชม
อ่า โอ้ยเสียดายได้บ่ได้ล้างเนาะ เนี่ยเงิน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 เอาเงินใส่ใน
ใช่ใช่
เงินได้ถูกเงินใส่ใน
เงินบาทดีเจ้า นี่บ่ ตอนนี้ก็มาแต่งคันรับรถนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันต้องมีการหับรถนะเพราะว่ามันจะเป็นแบบสิริมงคล ตัวนี้มันผูกใช่ไหมบ่
อืมถูกใช่ไหมเลย
ปานพักเนาะ อันนี้เป็นใบคูณใบย่อเนาะ
หยอดคูณหยอดย่อ บ่ได้เอาดอก <laughs> บ่เห็นดอกนี่นะเอาหยา
ทบหนึ่งกันอาจจะพอ
เออนี่ได้หยอดย่อคูณย่อ
ผูกใส่ได้บ่บ้านี่
เออหยอดคูณ เออเดี๋ยวฝากก่อนเออ เอ้ยจะเป็นคำจะเป็นคูณเด้อประเสริฐเดือดดำหับเอาเลยเด้อนี่เด้อถ้ารถนั่งรถคำคูณเด
เอามาคำคูณเด้อพาหาเงินหาคำได้
้ อเอาโสเอาใส่มีเงินมีคำร่ำรวยได้ไป ได้ทุกซากที่ทิศเหนือทิศใต้ ไปบริข้ามมาบริของไปสะดวกมาสบายเด้อไปขำมาคูณเด้อประเสริฐเดือดดำเด้อถ้ารถนั่งรถไปหับเอาเลยเด้อนี่เจ้าของเด้อหับเอาแล้วผูกเอาแล้วประเสริฐเดือดหลัง ไปได้ไปได้สารพี คำคูณประเสริฐเลิศล้ำเด้อขันหาหับเอาเด้อเอาสิบใจ น้องน้องสิบเด้อคำคูณประเสริฐเลิศล้ำเด้อเอาสิบสิบ ต่างรถตั้งรถเอ้ยมาอยู่นำเด้อที่เจ้าของได้คำคูณ มีความสุขความเจริญสุขกายสบายใจมีสุขมีใสมีเงินมีคำ
ชิดนอกไงบ่
เออสิบหนองได้คำคูณ
ขับรถใหม่
เออหับแล้ว อืม
อ่ะชิดบ่ มึงจะจะอยากคำคุณ
ขอบคุณเด้อ ขอบคุณค่ะหาเงินหาคำ มาขับมาคูณแล้ว
เด็ดเด็ดหลามเด้อมาขับมาคืนหับเอาแหละรถทั้งหลังเอ้ย
เฮ็ดสุโสสุสน
เด็ดหลามเด้อมีแต่สุขแต่ใส่มีแต่เงินแต่คำใส่ละเงินใส่นะใส่ละ
ยังมันใส่
อ่าไพ่ใส่ที่
ใส่อีกผายต่างดิ
เออเอา
แล้วเลย
ตั้งกระตั้ง
เอาเงินจะมาผูกใส่เบิ่ง
เด้ อไป
คูกรถนะ
หลามเด้อ
บ่มี
ผูกเท่าไรก็ได้
มุ้ยใบอันนี้บ่เบิ่งสิผูกเอา
ผูกเท่าไรก็ได้
ว่าจะไปล้างรถก็ไม่ล้างนะท่านผู้ชม
เอ้า
เหยียบขี้อีกอ้าว กำลังว่าคำคูณมันมัน เหยียบขี้ง่วยนะโอ้ยกำลังว่าคำคูณมันมันเด้อโอ้สงสัยเหยียบขี้สิได้เงิน อืม
พ่อบิ๊กพ่อบิ๊กอันนั้นเด็กขนมโต
เหยียบขี้ ฮะ
ตัวสีเขียวเด็ก
อยู่ในเหยียบขี้แล้วนี่ คำคูณคัก เหยียบขี้ก้อนบักไง ตอนนี้ก็รับรถแล้วนะท่านผู้ชมอืมก็ไม่ได้ล้างใช่ไหม มาเด้อมาขับมาคูณเด้อสวยงามในงานทำได้บ้าง ไปบ่ให้ขาไป มาสูงสูงไปอยู่ไง เอา กูกินได้แล้วบัดนี้ สารโผ ได้แล้วใช่ไหม
อ่ะหยิบเนี่ย หยิบดีๆดิวะ
ผูกแล้วท่านผู้ชมบีบแก้จักบาทไปนี่
นะ
มันมัน อันนี้เป็นวิธีรับรถของคนลาวนะท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ไทยเขารับรถจังไหนอืม อันนี้เป็น
ยังอยู่เงียบอยู่เพิ่น ขี่มาเลย
เอาเงินขอยินเจ้าเก้าเลย
ได้
นี่ก็เป็นการรับรถนะท่านผู้ชม ต่อไปตอนแรงก็เป็นการอ่าล้างรถ ก็เป็นการฉลอง ฉลองกินหมู กินกินหมูป่ะนะ ผมจะไม่กินสัตว์ใหญ่นะท่านผู้ชมวันสำคัญผมจะกินแบบสัตว์น้อยเอา คลิปนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้นะท่านผู้ชม ก็เป็นการล้างรถ ก็เป็นการผูกแขนรถก็ให้ป้ามานั่งเจิมก่อนนะ บ๊ายบายท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ทำอิฐว่าจะจบคลิปเลยนะ แต่ว่า อ่าเขาให้ขี่รถไปทางเหนือก่อน มันจังหมาน อืม ออกรถใหม่ต้องขี่รถไปทางเหนือประมาณอ่า ขี่ยาวสำได้แห่งดีเนาะ แต่ว่ามันไปบ่ได้นะท่านผู้ชมเราต้องขี่ประมาณน้อยหนึ่งขี่ไปทางเหนือแล้วก็กลับมาบ้าน อืมมันเป็นการมันเป็นสูตรลับรถ ไพ่ว่าวะสูตรสูตรมาใส่อีกไหม ขี่ไปทางใต้ก็บ่ได้บ่
อืม
ฮะ
อ๋อ
ต้องขี่ไปทางเหนือ
กินเนื้อขึ้นเด้
เจ้าสิแบบว่า
โอ้ต้องขี่ขึ้นเหนือนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันคำคูณ ม่วนบ่ตาหลุดไหม
ม่วน
ม่วน
เฮ้ยมันข้างหลังมีอย่าง
แก๊ส
ข้างขอยกับของน้อง น้อง
น้องอยู่ไส น้องอยู่ไส
อยู่ในทางแม่ใคร
คลิปนี้ก็จะจบไปเพียงแค่นี้นะท่านผู้ชมเจอกันอ่าคลิปฉลอง ล้างรถ
ขอมีของข่อยกับของน้อง
อีกคลิปหนึ่ง ตอนนี้คลิปฮับรถก็จะจบไปเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้า